เคครับเรากลับมาอยู่ในกันใน BackpackBattles แล้วนะครับ ก็ยังเหลือ Request อีกหนึ่ง Request นะครับ ก็ใครอยากดูอะไรก็ Request กันมาได้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องรอบ้างนะครับ แต่ก็พยายามจะทำให้ ล่าสุดทำเม่นสายฟ้าไปแล้ว แล้วก็มีน้อง Request มาต้องการดูมังกรแบบเต็มสูบนะครับ เดี๋ยวผมเล่นมังกรแบบเต็มสูบให้ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะได้เล่นเป็นมังกรสายแบบว่าล้อมรอบดาบ หรือว่าจะล้อมรอบรังมังกรก็ได้หมดครับ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ไอ้มังกรเนี่ยมันไม่ยากเว้ยมันเล่นได้เรื่อยๆครับ ผมโอเคอยู่กับการเล่น มังกือ ไม่เอาละ ไม่เอาหมูเอ๊ะ เอาไงดีวะ ถ้าไม่เอาหมูเนี่ย ถ้าเอาผมรู้ละงั้นเราขายอย่างนี้ครับ เพราะว่าโอกาสชนะมีมากกว่า ก็ทำจอบมาเล่นก่อนโดยที่เราจะมี ความแรงจากแพนแล้วก็มีฮีลมีเกราะนิดหน่อยนะครับ ส่วน Whetstone เดี๋ยวดูก่อนเอามาทำอะไรนะ ตอนแรกกะว่าจะเอามาทำ Shepherd's Crook แต่ในเมื่อมันทำจอบได้ทำจอบก่อนแล้วกันนะครับ ดาบไฟเนาะโอเคก็ตั้งดาบไฟขึ้นมาเลย มันควรจะเล่นอยู่แล้วแหละดาบไฟอ่ะ ความเร็ว อย่างนี้ก็ได้นะ ก็เป็นดาบไฟ ถ้าเจอ Whetstone อีกอันก็จะสวยแต่ไม่เจอก็ไม่เป็นไร ก็เล่นกล้วย2อันก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็โอเคอยู่นะก็โอเคอยู่นะมีสิทธิ์ชนะครับมีสิทธิ์ชนะเลย ก็สงสัยจะเป็นมังกรล้อมรอบดาบ Burning Blade นะถ้าเกิดได้นะครับถ้าไม่ได้ก็มาล้อมรอบรังก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วน้องเขาต้องการดูแบบว่าที่ผมได้ buff เยอะๆด้วยแต่ว่า Pyro มันไม่เหมือน mage ไงมันจะสร้าง buff ได้ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับแต่จะเป็นการเล่นมังกรหลายๆตัวได้อยู่แล้วกูแพ้เฉย ก็เล่นเลยนะอันนี้ เอ้ยมาแบบ พี่เขาใจดีมาให้ครับ เราก็ใจดีกลับไป แต่ตอนนี้ต้องวางดีๆแล้ว ไม่งั้นเราจะใจไม่ดีนะครับ ไม่เป็นไรไม่ได้ลดก็ไม่เป็นไรครับ เตมิน่า ช่องมาเพิ่มเลยแล้วก็เอาไฟมาเพิ่มหน่อยก็ได้นะ เล่นมาให้หมดเลยครับ Burning Coal ก็ได้ Burning Blade เร็วมากเลยนะเร็วกว่าที่ผมคิดเยอะมากๆครับก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ทำ Burning Sword ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ไปต่อเป็น Burning Blade ได้มันทำยังไงก็ได้มันสลับกันได้ครับ จะทำ Burning Long Sword จะทำ Hero Long Sword ก่อนแล้วไปต่อเป็น Burning Blade หรือจะทำเป็นBurning หมายถึงว่าจะทำเป็นดาบไฟเล็กก่อนแล้วทำเป็นดาบไฟใหญ่หรือเราจะทำเป็นดาบเหล็กยาวก่อนแล้วไปต่อเป็นไฟมันก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมว่ามันทำต่อได้เลยเห็นปะ บอกว่าไม่ได้โม้นะอะไรแบบนั้นนะครับ ผมว่าเรามีโอกาสชนะสูงครับ เพราะว่า ตัว Burning Blade มันเก่งครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ต้องรีบเอาช่องเลย อันนี้ผมจำเป็นไหม ไม่แน่ใจเอามาก่อนครับ ก็ทำมีดไฟอะไรได้ เราก็มีโอกาสชนะสูงเลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะ damage ของฮีโร่ Long Sword มันแรงครับ มันจะเก่งประมาณ5ตาแรกเก่งมากฮีโร่ Long Sword เฉยๆนะ อันเดียวนะ แต่ถ้าเกิดจะไป8ตาอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีอาจจะมีมีดมีอะไรมาล้อมมันนะครับ ที่เหลือเราต้องปั๊มไฟนะทุกคน เพราะว่า Burning Blade มันจะแรงให้อาวุธรอบๆตามไฟที่เรามีนะครับ เอ๋บามันบอกว่าถ้าเกิดเรามีไฟ6อาวุธรอบๆจะได้ damage 1งั้นเราก็ต้องเล่นอะไรที่เป็นไฟ ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็พยายามปั๊มไฟไปเลย อันนี้ได้อยู่นะ เราไปทำเป็นมังกรใหญ่ ผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะเล่นได้นะครับ เพราะว่า เราก็เหนืออยู่ แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดเล่นมังกร เราจะต้องเก็บ ตัว ช่องเยอะๆเลยครับ เพราะว่ามังกรตัวหนึ่งใช้4ช่อง รังมังกรใช้4ช่อง ถ้าเกิดเราจะคลอดมังกร2ตัวโดยมีรังด้วยก็ต้องใช้12ช่อง ก็ต้องมีตัวเนี้ย3ช่องฟรีๆนะครับ มันก็จะเราจะต้องเก็บช่องไว้เยอะๆก่อนเลย ไม่งั้นเราก็จะ เล่นมังกรลำบากนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่นมาบ่อยๆลำบาก <laughs> ชีวิตลำบากเลย เรามีมังกรตัวหนึ่งแล้วก็เล่นไปก่อนเลยก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันก็ เป็นอะไรที่แบบง่ายสำหรับเรา เล่นก็ได้นะ ออกไปก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะแบกให้เราได้ดีครับ แต่มังกรนี่ผมจะเล่นไปเลยดีไหมวะ เล่นเลยก็จะขาย กล้วยไป1ขาย อันนี้นี่ได้บาทเดียวเหรอ โอ้โห เศร้าจัด เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ เพราะว่าถ้าเกิดได้มังกรมาตัวหนึ่งก่อนเล่นมันก็ดีครับ Poison Spear เนาะ Poison Spear คู่กับตัว Burning Blade ก็น่าจะช่วยให้เราชนะได้ยาวๆอยู่ แล้วนี่ผมไม่ได้เอาไปวางอีกแล้ว แล้วเดี๋ยว Poison Spear มันไม่จำเป็นต้องเป็นช่องว่างนะทุกคน มันแค่ขอมีตัวพวก food ให้มันก็ ใช้ได้แล้ว เราสามารถเล่น Holy Armor ได้ เพราะว่าเรา เอ้ย แต่เราต้องใช้ไฟเยอะใช่ป่ะ ถ้าเกิดเล่น Holy Armor มันจะกินไฟเว้ย ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจไม่เอา เดี๋ยวเราจะ stamina ไม่พอแต่ไม่เป็นไรมั้ง เรามีลด stamina อยู่ หมูนี่ยังอยู่จนถึงตอนนี้คิดดูดิ โหดปะล่ะ ผมเล่นอย่างนี้ได้ จะได้ไม่เปลืองช่องด้วย อย่างนี้ไปก่อนแล้วนะไม่เป็นไร นี่ผมบิวช่องแบบบ้าบอมากเลยครับทุกคน เป็นครั้งที่ผมบิวช่องได้เยอะจริงๆว่ะ แล้วก็แทงแค่3เองเหรอ โล่จริงๆโล่ได้ครับโล่ได้ไม่มีเกาะเราโล่ได้เพราะว่าโล่เนี่ยมันจะไม่ได้กินไฟนะครับทุกคนโล่ไฟอะโล่ไฟมันบอกว่าถ้าเกิดเรามีเกราะเยอะมันก็จะทำ damage แค่นั้นเองแล้วที่เหลือก็จะเป็นบล็อกกิน stamina ศัตรูอะไรแบบนั้นนะก็คือเล่นได้แต่เดี๋ยวนะเรากำลังจะได้มังกรแล้วนี่หว่าเราก็ต้องเสียตังค์ซื้อมังกรอยู่ดีอ่ะ สวยเลยนะทุกคน แล้วผมกำลังจะเล่นโล่ได้ใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวดูก่อนอาจจะเล่นก็ได้เนี่ย เล่นเลยเล่นเลย โล่เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าได้เล่นหรือเปล่านี่แทงไม่ได้ work ต้องอย่างนี้ครับ มาอยู่เชื่อผม เลยว่าเรามาแล้วเฮ้ยลบ buff แต่เราแทงทะลุเกาะมันได้ด้วย Poison Spear ที่เราวางไว้นะครับแถมเรามี heat พอใช้ได้ด้วย แล้วเราก็มี heal ด้วยอันนี้คือมังกรที่น้องๆหนูๆต้องการดู แต่เดี๋ยวถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยเราควรที่จะเอามังกรไปล้อมรอบดาบมากกว่า โลไม่เอาแล้ว มังกรไฟครับ ที่ผมบอกอ่ะจุดสำคัญของการเล่นตัวเนี้ยตัวมังกรเนี่ยก็คือว่าเราต้องมีช่องเยอะๆถ้าเรามีช่องน้อยก็จะแบบ แย่นะครับ ที่เหลือมันก็ไม่ได้ยากกับเราที่จริงๆอ่ะเราสามารถเอามาล้อมได้เลยนะแบบนี้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า อ่ะ เอามังกรมาล้อมไปเลย ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เหลือช่องเจาะไว้แค่หนึ่งเหรอมันจะดีเหรอวะ แต่ผมต้องใช้ ช่องตรงนี้อ่ะ ไม่เป็นไรมั้ง เฮ้ยเราไปทางนี้ได้เราหันได้ทำไมเราไม่หันนะเนี่ยเราหันได้นี่หว่า อ่ะอย่างนี้จะดีกว่า ได้แล้วครับ เจาะช่องไม่ต้องเอาช่องนึงโอเคก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวพอได้มังกรอีกเราก็จะเอามาล้อมดาบต่อไปนะครับ ส่วนชิลลี่กูเบิร์ดไม่ได้จำเป็นเท่ากับการล้อมดาบการล้อมดาบจะจำเป็นกว่า ชิลลี่เดี๋ยวหาวิธีเล่นแล้วกัน มาก็ มันชนะไม่ยากอยู่แล้วครับ combo ที่ combo นี้นะ เก่ง งอ stat ไปเลยเพราะเรามีอาวุธเยอะอยู่ เราต้องการช่องอีก ได้ช่องมา ปึ๊บ นี่เราก็ต้องมาแบบนี้นะไม่เป็นไรเจาะทะลุ3ช่องมันก็ไม่ได้แย่นักครับ ส่วนรังมังกรอ่ะจะเล่นไม่เล่นก็ได้นะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ในที่นี้ไม่ได้เล่นเพราะผมอยากลด stamina มากกว่า เพิ่มไฟได้2เกม weapon ไม่ต้องมั้งผมปั๊มไฟได้พอสมควรแล้วครับก็โอเคอยู่เห็นป่ะพอเราล้อมอาวุธ4อย่างปุ๊บมันก็จะมีผลแล้ว obsidian เรามีไฟเกิน5อยู่แล้วมันก็จะให้บวก2 damage กับไฟดาบไฟผมแล้วก็ จะให้เรื่อง critical ด้วย มันจะเป็นเกมไวอะครับของเราอะเพราะเราตีหนักมาก ผมว่าเอาความเหนียวเข้าไว้ก่อน แบบนี้น่าจะดีอยู่ อันนี้มันอย่าลืมว่าอันนี้มันแทนได้อยู่นะ เห็นป่ะมันจะแทน แบบนี้ได้มันจะทะลุออกไปอะได้อยู่ ลองเอาหมวกดูแล้วกัน ที่เหลือก็ความไวที่เราต้องการ มีดไม่เอานะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวตามหามังกรต่อตอนนี้เรามีมังกร3ตัวแล้วถ้าเกิดได้4ตัวก็จะดีกว่านี้นะ เราจะเป็นเกมไวครับเราเป็นเกมไวผมแทงทะลุเกาะได้ด้วยนะถึงเขาจะมีเกาะก็เสร็จเราอยู่ดีเราจะจบภายในไม่เกิน10วินะครับถ้าเกิดเกินนั้นเราอาจจะแพ้ได้นะทุกคนแสดงว่าเขาเก่งกว่าเรา โอ้แล้วแพ้ก่อนนิดนึง แพ้ก่อนนี้เดียวจริงๆมาเลยแก ตายเนาะ เสียดายแต่ไม่เสียใจ นี่ผมกันเหนียวเฉยๆนะตัวเนี้ยเผื่อจะโดนอะไรที่แบบทำให้เราแบบ stamina หมดได้มังกรตัวแล้ว แล้วก็เล่นหมดนะครับเกี่ยวกับไฟเราต้องค้อนมังกรแล้วตรงนี้ ไอ้ตรงทำ stamina เนี่ยเราก็หาวิธีได้ ยังไงวะหาวิธีตรงนี้หรอ ตรงนี้แจ่มอยู่นะ เราก็จะเจาะเหลือแค่2ช่อง ไม่ work ว่ะ ผมวางไง เดี๋ยวก่อนนะลุงนะเราต้องมีวิธีวางที่ดีกว่านี้สิ ถ้าเอาตัวนี้ออกไปก่อน นี่ไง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  นี่ไงได้ละ คือผมมันไม่อยากให้มันไม่ลด stamina เพราะเดี๋ยวเราจะมีปัญหาเรื่อง stamina นักจับทุกคนนะจับนะจับ เขามีเกาะเราแทงทะลุได้เราเว้นมา3ช่องก็ทีละ18ขอ10วิถ้าเกิดเราชนะได้คือจบ ถ้าเกิดชนะไม่ได้ก็แพ้แสดงว่าเขาอึดเห็นปะเราจบเร็วมากครับ มันเป็นอะไรที่ผมว่านะสายเนี้ยมันเป็นอะไรที่เล่นแล้วมัน original คือมันเล่นง่าย เข้าใจง่าย ทำ combo ง่ายๆ ประมาณนั้นก็เอาไปเล่นตามกันได้เลยนะ ก็ ล้อมมังกรจะดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะเหลือไว้แบบนี้นะ เพราะว่าคนเล่นเกาะมันเยอะแล้วตอนนี้ โอเค ลองดู ตัวนี้เอามาทำไมครับ ถ้าเกิดเรามีไฟ 15 จะได้ critical 3 ที ซึ่งเหมาะกับเรามากๆครับ critical 3 ที เหมือนเดิมนะ 10 วิ เราต้องชนะไป 10 วิ เห็นป่ะ damage เรามันหนักจริง เฮ้ย แต่แบบเนี้ย เห็นป่ะ ถ้าเกิดเกิน 10 วิเมื่อไหร่ แสดงว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับ ก็โดนอมตะไป โดนเพิ่มเลือดอะไรแบบนี้ก็เราก็สู้ไม่ได้ละ ผมจะเล่นมังกรให้ดูเต็มสูบเลยนะครับ Obsidian อีกตัวหนึ่งเหรอ มันก็ไม่ได้เลวร้ายนักนะ ผมว่า มันก็โอเคอยู่นะ แต่ผมอยากได้มังกรแบบเต็มๆไง ผมก็เลยเอาเกาะออกไปก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจำเป็นอยู่ เกาะ2 คนนี้ไม่มี อ๋อ มีเกาะนิดหน่อย เราก็พยายามที่จะโบก damage ใส่เขาแบบ โบกกระบาลนะครับ ดูซิว่าเขาจะแพ้ เอ้ย โอ้โห ทำไมต้องเจออมตะด้วย เดี๋ยวนี้พกกันเยอะจังวะ แต่เราชนะได้ว่ะ เร่ง damage จนถึงครับ มันโหดนะตะเกีย เราต้องการ damage ก็ได้อยู่นะ เนี่ยมันก็จะเล่นครบแล้วครับ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะ ก็เล่นได้แค่นี้เลย ไปลุย เหลืออีก4ตาเนี่ยทุกคน ทำไมผมเล่นจบแล้ววะ หมายถึงว่าผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ววะ อ๋อ เราสามารถเอา Dragon Nest ออกได้ด้วยนี่หว่า damage มันก็จะแบบเบิ่มๆอยู่นะทุกคน เบิ่มๆอยู่ โอ้โห เจออมตะอีกแล้ว แล้วอมตะ2ทีด้วย แต่ damage ผมดูจะเข้าเขาสุดๆเลยครับ ส่วนเขาตีไม่เข้าเราเลยนะครับ มีสิทธิ์ชนะอยู่ เพราะ Empower มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะคนเนี้ย โอ้โห แพ้ว่ะ แพ้ก่อนนิดเดียว คือเจออมตะ2รอบอีกแล้วว่ะ ไม่อยากจะเสื้อเลยอ่ะ ไอเราก็ไม่อยากจะเสื้อเลยไง ว่าต้องเจออมตะ2รอบ ผมโมโหแล้ว ผมเปลี่ยนใจวิธีเล่นละ ผมไม่เล่นแล้วก็เน็ตแล้วทุกคน แล้วก็ไอ้กิน stamina นี่ก็เฮ้ยเล่นได้วะ เล่นได้ก็เล่นก่อน ชักโกรธแล้วครับ ชักโกรธ ไม่ได้วะ ชักเริ่มรู้สึกมันเริ่มเอาใหญ่แล้วนะ เฮ้ยลองเล่นนกกับไอ้นี่ดูดีกว่า Prismatic รังมังกรคงไม่เล่นแล้วนะครับ ผมเร่งความเร็วไปเลย ยังไงผมก็มีตัว ขวด stamina อยู่แล้ว เราก็จะได้เรื่อง critical เยอะครับ โอ้โห โดนว่ะ วันนี้มัน slow ใส่เราอ่ะ ผมไม่ชอบ slow เลยอ่ะ ทั้งๆที่เราก็มี heat นะ แต่โดนลบ heat โอ้โห อีกแล้วเพิ่งเห็น ไอ้บ้าเอ้ย เจอ meta อีกแล้วครับ ทุกคนแม่งก็ต้องเล่นตัวนี้นะ Snow Stick 2อัน บวกกับลบ buff แค่นี้ก็คือ win เลยครับ แค่นี้คือจบเรื่องนะครับ แล้วก็ corrupt อันหนึ่งไว้สะท้อน slow ตัวเอง คืออันนี้ meta ที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีวันแพ้นะครับ meta แบบ ขี้โกงอ่ะนะ อันชนะผมได้ผมก็บอกมันขี้โกงหมด แต่มันก็โกงจริง ไม่เล่นครับ เอ๊ะ เฮ้ย โอเคประมาณนี้ อ่ะ เรามีตัวนี้ด้วยใช่ป่ะเดี๋ยวตาหน้าผมจะซื้อ2อย่าง เฮตาช่างขโมย buff slow นิดหน่อยอันนี้เขาเล่นรวมๆกันนะผมน่าจะไหวอยู่นะ แต่เกียร์ meta ไอ meta ตะกี้มันสู้ไม่ได้สู้ยากครับ ชนะอยู่ damage เราหนักพอที่จะชนะเขาครับ แล้วแถมได้นกมาแล้วด้วย นกอันนี้แล้วจริงๆเราก็วางไว้แล้วอุ๊ยโดนนกด้วยเหรอเจ๋ง นี่อะไรครับขอดูหน่อย ได้ฮิวมาก็ เป็นอะไรที่ดีนะก็คงจะเล่นแค่นี้แหละมันก็จะเหลือไฟเยอะนะ งั้นผมเล่นอันนี้ต่อ เล่นตรงไหนดีวะ ไม่มีที่ให้เล่นเลยตรงนี้ก็ได้ ขายหมดเลยครับเพื่อจะดูว่ามีอะไรเล่นบ้าง อาจจะมีเจม ไม่มี อันนี้อยากเล่นจัง อุ้ยได้2อัน ลองดูครับตาสุดท้ายแล้วทุกคนมา เราต้องไม่แพ้โอ้ค้อนมีดแล้วดูหมูมันดิ <laughs> ไม่น่าชนะว่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะคนนี้มันทำเป็นคนที่มีหมูเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมาเลยนะเว้ย1 2 3 4 5 6 7 8ตัว แม่งมีหมู8ตัว ไอ้บ้าคนอะไรมีหมู8ตัว ทำให้มันมีการโจมตี critical เกือบ 80% นะครับโอกาสที่จะ stun 80% เฮ้ยนี่มัน GM อ่ะ นี่มัน GM อ่ะทำได้ขนาดนี้มันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วแหละ โอเคขำๆนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดดิ่งให้ด้วยนะครับ